ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ครูบอยสกายนะวันนี้ก็ มาตอบคำถามข้อสงสัยเนาะไอ อะไรนะพรบ13ฉบับใช่ไหมกฎหมาย ที่ จะออกสอบอะเนาะ กฎหมายเนี่ยก็ประมาณ เท่าไหร่20-30คะแนนแหละ เนาะ กฎหมายก็ไม่ยากมากครับถาม ใจความสำคัญเนาะ เนี่ยความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจหน้าที่อะไรเงี้ย อันนี้ผมมา react ให้ฟังนะผมไม่ได้มาขายชีตนะ ก็คือความรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง เนี่ยกรมเนี่ย ปัจจุบันใครเป็นอธิบดีคำขวัญอะไร สถานะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพื้นฐานที่เราต้องรู้แล้วกรมส่งเสริมปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสังกัดกระทรวงอะไรอะไรอย่างเงี้ยพื้นฐาน4ข้อเนี่ย มาเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ยก็อันนี้กว้างนะก็จะเป็น แนวสิทธิหน้าที่อะไรเงี้ยจะชอบถามบ่อยแบบเป็นเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิทธิหรือเป็นหน้าที่อะไรเงี้ย นะผ่านเวลาผ่านไป ตั้งแต่ปี60ป่ะเวลาผ่านไป 7-8 ปีเนี่ยผมก็ยังเจอข้อสอบเนี่ยลักษณะนี้อยู่ นะครับแผ่นดิน34ก็ อันนี้คือ เป็น อันนี้อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับแผ่นดิน34สร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นการแบ่งรูปแบบการปกครองใช่ปะส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเห็นปะ3อย่างนี้ ให้เพื่อนเข้าใจนะครับ แล้วก็ โยงใยไปสู่อะไรกระทรวงทบวงกรมก็คือเป็นส่วนกลางใช่ไหม แล้วก็ ส่วนภูมิภาคก็คือจังหวัดอำเภอ แล้วก็ ท้องถิ่นก็คือเนี่ยอบต.เทศบาลอบจ.เนี่ย แพทเทิร์นจะทรงนี้เลย แล้วก็จะ แตกแขนงไปอีกว่า อบต.เนี่ย คนตั้งแต่กี่คนเทศบาลคนตั้งแต่กี่คนถึงจัดตั้งเป็นเทศบาลได้ อบจ.คนเท่าไหร่ 500,000 ขึ้นแล้วจะได้สจ.เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันจะแยกย่อยไป นี่คือพื้นฐานของแผ่นดิน34นะครับ อำนวยความสะดวกในการพิจารณา อนุญาตเนี่ยก็คือเป็นพรบ ท็อปเกรด A ของลุงตู่เขาเลยนะ ที่เขาสร้างมาเพื่อปราบข้าราชการที่ดองงานนะ ก็คือเขาบังคับเนี่ยให้กำหนดเลยว่าการพิจารณาอนุญาตเนี่ย ต้องมีคู่มือ ประชาชนอะไรเนี่ย นะแต่ละเทศบาลเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่บังคับให้มีคู่มือ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ย ส่วนใหญ่มันผมก็ตอบ15วันนะไอ้คู่มือเนี่ย นะเวลาหลวงประชาชนติดต่อกับหลวงเนี่ยไม่เกิน15วันหรอกนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้ก็เป็นพรบที่ อันนี้ยุคลุงโทนี่นะ ก็คือทักษิณนั่นแหละ ก็เป็นหลักเกณฑ์วิธีการ บ้านเมืองดีแล้วกันเรียกสั้นๆ2516ก็จะเป็น wording ของมันเนี่ยก็คือ wording มันคือ ที่มันจะมีว่าแบบ หลักผลสัมฤทธิ์ ของ ภาครัฐ อะไรเงี้ย ก่อนทำงานต้อง ทำการ ลงพื้นที่ตรวจสอบ แล้วก็ฟังความคิดเห็นของประชาชน มันจะอยู่มันมาตรา7นะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้พื้นฐานนะครับ อันนี้อธิบายทีละ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่ผมไปเจอในสนามสอบมานะถ้าใครฟังถึงตรงนี้ก็ ขอบพระคุณมาตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นสรุปพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ก็คือจะเป็นแบบอันนี้สร้างมาเพื่อ ไม่รู้ว่าโปรเทคหรือ มา defend ข้าราชการ คือ เป็นแบบ การปกครอง39เนี่ยก็คือก็จะถามแบบ อย่างเช่นมาตรา157เนี่ยการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเนี่ย มันต้องค่าปรับเท่าไหร่โทษเท่าไหร่แล้วก็ ข้อใดเนี่ยคือวิธีราชการทางปกครองวิธีราชการปกครองก็คือเป็นกระบวนการที่เป็น ในการออกคำสั่ง ที่มีผลกระทบเป็นตัวบุคคลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพื้นฐานจริงๆนะที่ต้องรู้ นะต่อมาก็เป็น ประกาศคณะกรรมการ มาตรฐานการบริหารงานบุคคล ส่วนท้องถิ่นนะครับเรื่อง ประมวลจริยธรรม พนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็คือที่ออก มาใหม่ไหมที่เห็นพี่แมงปอเขา ทำคลิปมาอยู่นะประมวลจริยธรรมพนักงานส่วนท้องถิ่น ก็จะเป็นเหมือน10ข้อของ กระทรวงทบวงกรมที่มีเป็นประมวลจริยธรรมพนักงาน พลเรือนข้าราชการพลเรือนอะไรที่แบบ ยึดมั่น ชาติศาสตร์กษัตริย์ ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีต่อประชาชนบริการด้วยความเสมอภาคอะไรเงี้ยผมจำได้ประมาณ5ข้อนะนั้นมีประมาณ7หรือ10ข้อนี่แหละ แต่เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือยืนพื้นเรื่อง3ห่วง2เงื่อนไขออกทั้งปีทั้งชาตินะครับแล้วก็การจัดที่ดินแบบทฤษฎีใหม่40 40 40ใช่ป่ะอันนี้120แล้ว40 40 40แล้วก็10 10อะไรอย่างเงี้ยไปดูว่า40ถ้าเนี่ยเป็นอะไร10แล้วเป็นอะไรอะไรเงี้ย นะมันจะได้100พอดี นะครับแล้วก็อันนี้ออกใหม่แน่นอนไอ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นะ ไอ ฉบับที่ 12 เนี่ยเป็นยุคลุงตู่เนี่ยก็เป็น innovation ใช่ไหม มาในฉบับที่ 12 แต่ฉบับที่ 13 เนี่ยก็ เป็นยุคของ ก็ คล้ายๆ entrepreneur เป็นผู้ประกอบการ หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวไป search ไปดูด้วยกันได้เลยนะครับ นะ ดูด้วยกันได้ครับ นี่ครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 13 นะ มันจะเป็นแนวไหนอะมาดูกันนะเพื่อนแนวพวกนี้มันออกสอบมันออกไม่ได้กว้างเลยมาก นะครับ นี่ฮะหมุดหมายสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืนก็คือ เนี่ย ทรงเนี้ยมันจะลักษณะนี้เลย ก็จะเป็นแนวล้อมาจาก ไอ้ ยุคลุงตู่แหละ ฉบับที่2ก็คือ ก็เพิ่มเติมความก้าวหน้านะครับต่อยอดความสำเร็จก็คืออย่างเงี้ย มันจะมีอะไรนะเขาเรียกเมืองใช้คำศัพท์อะไรเมืองรอง เมืองหลักอะไรเงี้ยก็ สรรหาคำพูดไปนะครับ ประมาณนั้นนะ ในประมาณนี้ก็คือจะลักษณะที่ ก็เป็นอย่างเงี้ย หมุดหมายสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืนก็คือเป็นแนวโลจิสติกดิจิทัลเป็นยุคดิจิทัลเลยนี้แล้วก็เป็นการใช้ เกี่ยวกับผลักดันเรื่องไฟฟ้าเทรนมันจะเป็นแนวพลังงานสะอาดอะไรเงี้ย นะครับมา ในหัวข้อนี้นะอันนี้กว้างนะฉบับที่3ต่อมาก็เป็นยุค20 ปีก็ เพื่อนๆเคยอ่านไปเมื่อปี 60 แล้ว นะครับแล้วก็ Thailand 4.0 ก็เป็นนั่นแหละอุตสาหกรรม หนักเบาเกษตรแล้วก็นวัตกรรมหรือเปล่าถ้าจำผิดก็ขออภัย นะครับคือพวกนี้มันอ่านเยอะนะด้วยแคปที่ให้มาเยอะแล้วก็ คะแนนมันก็ได้แค่ประมาณ23 20 คะแนนได้ไหม ถ้าผมจำผิดผมก็ขออภัยนะ ประมาณ 30 คะแนนแหละ คือทุกคนนะ มันก็หวังกฎหมายกันหมดแหละ แต่ลืมไปว่าเลขก็สำคัญไทยก็สำคัญอังกฤษก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องถัวเฉลี่ยมันให้ดีครับเพื่อนๆนะผมแค่ มาตั้งธงนะ คนนี้เขาก็ นะ นะครับนี่ก็เป็นพรบเก่าแล้วตั้งแต่ยุคปี 60 แล้วเนี่ยใครสอบก็เคยอ่านหมดแล้ว พวกนี้เป็นพรบเก่านะครับกระจายอำนาจ 42 ท้องถิ่น 42 แล้วก็พรบสภาตำบล 37 เทศบาล 2496 อบจ 2540 พัทยา 2542 ระเบียบสารบรรณ 2526 นะครับ แล้วก็ คำถามนะครับเกี่ยวกับการตั้งอบทแน่นอนก็ผมเฉลยเลยก็เป็น ประกาศเป็นต้องให้กระทรวงมหาดไทยเป็นคนประกาศ แล้วก็เป็นแนวข้อสอบบลาบลาบลา นะครับ วันนี้ก็อัดคลิปประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆดูถึงตอนนี้เนี่ย สนใจชีตทักมาได้ นะครับแต่นี่ไม่ใช่ชีตผมนะ เป็นชีตคนรู้จักนะครับเป็น คุณผอ.แบงค์ติวสอบท้องถิ่นนะผมจะไม่ทำชีตลักษณะนี้ผมทำ เป็นชีตสรุปนะผม ไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เน้นอ่านเยอะนะ ประมาณเนี้ยเพื่อนๆก็รู้อยู่ว่า ผมชอบทำชีตแนวไหนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เคยอุดหนุนกันเนาะแล้วก็ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับก็ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะสอบวันไหนก็ ตอนนี้คนก็ทักมาเยอะนะครับว่า ครูบอยจะติวสอบไหมนะ จริงๆเนี่ยผมก็ อยากติวให้พวกท่านนะแต่ก็ด้วยภาระงาน ปัจจุบันของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็น ออกแบบชีตเนี่ย ชีตสรุปเลยแบบง่ายๆเนี่ยไอ้13ฉบับเนี่ย สรุปภายใน100หน้าไม่เกิน100หน้า ให้พวกท่านเนี่ยได้ มาดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะอธิบายแต่ชีตท่านต้องซื้อกับผมนะ ประมาณ ผมก็เอาเท่าเดิม99บาทแต่ เนี่ยคลิปเนี่ยก็จะลงให้ดูฟรีใน YouTube นะแล้วก็จะทำเป็น เหมือนเป็นกลุ่มคล้ายๆกลุ่มติวแต่อันนี้เป็นเหมือนแบบทุกคนถ้าสนใจชีตเนี่ยก็สั่งซื้อชีตกับผมได้ นะครับ เป็น PDF หรือจะเป็นแบบเป็น paper ก็ได้ก็ทำเป็นเล่มให้ได้นะครับ เนาะ ฝากผลงานไม่ใช่ผลงานหรอกฝาก คือ เหมือนผมตั้งใจที่จะให้เนาะ คือ เราก็ผมก็สารภาพผมไม่ใช่คนดังนะ แต่ผมดูหนังสือ ผมก็ดูนะผมก็แอบเข้าไปดูคอร์สติวดูอะไรมาเนี่ยมัน ค่อนข้างจะแพงเนาะแล้วก็ ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะก็เลย เนี่ยเอาเนี้ย เพื่อช่วยเพื่อนๆได้ ไม่มากก็น้อยครับสวัสดีครับ